สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเรานะคะจะมานำเสนอตัวธุรกิจ นั่นก็คือธุรกิจขนมธัญพืชอัดแท่งค่ะ ซึ่งการที่เราจะทำธุรกิจนี้นะคะ ก็เป็นบอกเหตุมาจากเราเนี่ยต้องการที่จะทานขนมที่มีทั้งคุณประโยชน์ มีทั้งแคลอรี่ต่ำนะคะ แล้วก็ทานยังไงก็คือไม่อ้วนนั่นเองค่ะ โดยเราเนี่ยจะทำกิจการหนึ่งนะคะ เราก็ได้นำหลักของ Business Canvas มาเป็นตัวช่วยในการทำกิจการของเรานะคะ ซึ่งตัว Business Canvas ที่จะให้ดูเนี่ยเป็นส่วนในส่วนของก่อนการสำรวจตลาดค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือ หนึ่ง กลุ่มลูกค้าหลักค่ะ กลุ่มลูกค้าหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ชื่นชอบทานขนม แต่กังวลว่าจะอ้วน กลุ่มนักศึกษาทั้งเพศชายและเพศหญิง กลุ่มวัยทำงานของ แล้วก็กลุ่มของพนักงานออฟฟิศนั่นเองค่ะ สองค่ะ คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย นั่นก็คือทานแล้วจะช่วยควบคุมน้ำหนักได้ มีประโยชน์ทางโภชนาการ สามารถตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบทานขนมแต่กังวลในเรื่องของน้ำหนักค่ะ ส่วนที่สาม ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า ช่องทางการเข้าถึงลูกค้าของเราเนี่ย เราจะจำหน่ายขนมเนี่ยใน เซเว่นอีเลฟเว่น หรือตามร้านสะดวกซื้อตามคาเฟ่ต่างๆ แล้วก็ในช่องทางออนไลน์ค่ะ สี่ค่ะ ความสัมพันธ์กับลูกค้า ในด้านความสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ย เรานะคะจะทำโปรโมชั่นร่วมกับ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือทางออนไลน์ ซึ่งการจะทำโปรโมชั่นอะไรพวกนี้นะคะ ต้นทุนในการโปรโมทนั้นเนี่ย เราก็ต้องถึงจุดคำนึงถึงจุดคุ้มทุนว่าจะคุ้มกับมันหรือไม่นะคะ อันที่ห้าค่ะ แหล่งที่มาของรายได้ของเรา เราขายขนมที่มาของเราก็ต้องมาจากขนมถูกไหมคะ รายได้ของเรา ซึ่งขนมของเราก็จะมีรายได้ที่ขออภัยค่ะ ขนมเราขนมของเรานะคะ จะมีราคาที่สบายกระเป๋า ทำให้เข้าถึงลูกค้าได้ง่าย แล้วก็รายได้จากส่วนของสมาชิกที่ได้มาจากร้านค้าต่างๆ ที่นำขนมของเราไปจำหน่ายต่อค่ะ หกนะคะ ในส่วนของกิจกรรมหลักของกิจการเรา กิจกรรมหลักของเราก็คือขายขนมค่ะ ดูฟังดูตลกนะคะ ต่อมาค่ะ กิจกรรมอีกอย่างก็คือโปรโมทผ่าน Facebook และ Instagram ขายโดยใช้บุคคลเพื่อจูงใจผู้ซื้อที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา เจ็ดค่ะ ทรัพยากรหลัก ทรัพยากรหลักของเราเนี่ยก็จะขาดไม่ได้เลยก็คือวิธีการทำขนม หน้าร้านที่เราจะไปวางจำหน่ายนั่นก็คือใน เซเว่นอีเลฟเว่น หรือตามออนไลน์ก็เป็นพวกเพจ Facebook หรือร้านใน Instagram บุคคลเพื่อจูงใจให้ผู้ซื้อสินค้าเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าเรามากขึ้น และที่สำคัญแรงงานก็จะไม่ควรขาดค่ะ อันที่แปดค่ะ เป็นพันธมิตรของเรา พันธมิตรของกิจการเรานะคะ ขาดไม่ได้คือเกษตรกร ผู้จำหน่ายปัจจัยการผลิตต่างๆ บริษัทโฆษณาที่ที่จะช่วยโปรโมทให้เรา เซเว่นอีเลฟเว่น ซึ่งถือเป็นหน้าร้านอีกตัวหนึ่งของเรา แล้วก็ตามคาเฟ่ต่างๆ ต่อมาสุดท้ายค่ะ โครงสร้างของต้นทุน ต้นทุนของเราเนี่ยก็จะได้มาจากการไปขาย ต้นทุนที่ซื้อมาขายไปของธัญพืชต่างๆ ต้นทุนค่าดำเนินงานส่งเสริม เช่น ค่าทำโฆษณา ค่าวางสินค้า หลังจากนั้นเนี่ยเราได้ทำ Business Canvas แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำการสำรวจตลาดด้วยค่ะ การสำรวจตลาดของเราเนี่ยจะสำรวจโดยใช้แนวคิดของ หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เป็นดังนี้นะคะ หนึ่ง ค่ะ ลักษณะลูกค้าที่จะซื้อของเราเนี่ยสำรวจได้ว่ามีทั้งเพศชายและเพศหญิงที่มีช่วงอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง สามสิบห้า ปี ที่อาศัยอยู่ในอำเภอหาดใหญ่ และอำเภอเมือง มีทั้งกลุ่มนักศึกษากลุ่มวัยทำงาน พนักงานออฟฟิศ กลุ่มคนที่ชื่นชอบทานขนมแต่กังวลว่าจะอ้วน ส่วนที่สองค่ะ สิ่งที่ลูกค้าต้องการจากสินค้าของเรา ลูกค้าต้องการให้ขนมมีความหลากหลายทั้งรสชาติช็อกโกแลต รสชาไทย รสวานิลา ชาเขียว ส่วนผสมหลักที่ลูกค้าต้องการเนี่ยจะเป็นในส่วนของถั่วต่างๆ ลูกเดือย ข้าวโพด และข้าวโอ๊ต แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ และสามค่ะ เหตุผลจำเป็นที่ลูกค้าต้องซื้อสินค้าของเรา นั่นก็เป็นเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะให้ขนมมีคุณค่าทางโภชนาการ มีปริมาณแคลอรี่ที่ต่ำ และราคาที่ไม่แพง แต่สมราคาคุ้มค่ากับปริมาณและมีรสชาติที่อร่อยค่ะ
สี่ ผู้ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้านั้น จะเห็นได้ว่าผู้ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้าแต่ละราย จะมีความแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นตัวของลูกค้าเองที่ถูกดึงดูดจากตัวสินค้าในเรื่องของแพ็กเกจที่มีความสะดุดตา หรือจากรีวิวตามสื่อออนไลน์ เช่น ทางเว็บเพจของทางร้าน หรือทาง อินสตาแกรม และนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มเพื่อนฝูงที่ได้แนะนำให้ลองทานขนมอีกด้วย ห้า ช่วงเวลาและความถี่ในการซื้อของลูกค้า เนื่องจากสินค้าของเราถูกจัดเป็นประเภทอาหารว่างที่สามารถรับประทานได้ทุกที่ทุกเวลา จากการสำรวจจึงพบว่าลูกค้าส่วนมากจะซื้อขนมในความถี่ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ รองลงมาจะซื้อในความถี่ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ หก ช่องทางการซื้อที่ลูกค้ามักใช้ในการซื้อสินค้า โดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อผ่านทางร้านสะดวกซื้อ ได้แก่ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือตามร้านคาเฟ่ต่างๆในหาดใหญ่ รองลงมาจะเป็นห้างสรรพสินค้า และยังมีช่องทางออนไลน์ที่ลูกค้าให้ความสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือ เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม หรือว่าทาง Shopee และ Lazada ซึ่งเป็นช่องทางออนไลน์ที่ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าได้ด้วย เจ็ด พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในกระบวนการซื้อ จากการสำรวจพบว่าลูกค้าส่วนใหญ่มีพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในกระบวนการซื้อ โดยเลือกซื้อขนมในรสชาติที่ตนชื่นชอบ รสชาติที่มีความกลมกล่อมอร่อย มีคุณค่าทางโภชนาการ มีข้อมูลที่บ่งบอกถึงปริมาณแคลอรี่ที่ต่ำ มีแพ็กเกจที่สวยงาม มีโปรโมชั่นทุกเดือนที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อีกด้วย ฉันได้สำรวจความต้องการของลูกค้าผ่านแบบฟอร์มการสำรวจตลาดด้วย หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ทำให้เราสามารถเข้าใจถึงความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังได้ทราบถึงความคิดเห็นของลูกค้าที่สามารถนำมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาธุรกิจให้ตรงต่อความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น ซึ่งจากผลการสำรวจความต้องการของลูกค้านั้น กลุ่มของดิฉันก็ได้นำมาพัฒนาเป็นแผนธุรกิจ Business Canvas แบบใหม่ ได้ดังต่อไปนี้ ค่ะสำหรับกลุ่มลูกค้าหลักนะคะ จะเป็นกลุ่มคนที่ชื่นชอบทานขนมแต่กลัวอ้วน เป็นกลุ่มนักศึกษาทั้งเพศชายและเพศหญิง เป็นกลุ่มวัยทำงาน พนักงานออฟฟิศ หรือเป็นลูกค้าที่ใช้แอปพลิเคชัน Shopee และ Lazada อยู่ค่ะสำหรับคุณค่าของผลิตภัณฑ์นะคะ ขนมธัญพืชอัดแท่งของเราสามารถทานแล้วช่วยเรื่องควบคุมน้ำหนัก มีคุณประโยชน์ทางโภชนาการ ปราศจากคอเลสเตอรอล รับประทานได้ทุกที่ทุกเวลา รสชาติอร่อย มีปริมาณแคลอรี่ต่ำ และสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ชื่นชอบทานขนมแต่กังวลเรื่องน้ำหนัก ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า เราจะมีวางจำหน่ายสินค้าไว้ในเซเว่นอีเลฟเว่น วางจำหน่ายตามคาเฟ่ต่างๆ และทางออนไลน์ ลูกค้านะคะสามารถติดต่อสอบถามทาง Facebook หรือว่า Instagram ของทางร้านได้ และนอกจากนี้เรายังมีการร่วมมือกับ Shopee และ Lazada เพื่อเพิ่มช่องทางให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงเราได้ด้วยค่ะ ความสัมพันธ์กับลูกค้า ทางร้านเพิ่มช่องทางการตลาดในการโปรโมทสินค้าได้มากขึ้น โดยจัดทำโปรโมชั่นร่วมกับร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือทางออนไลน์ ต้นทุนในการโปรโมทจะมีการนึกถึงจุดคุ้มทุนว่าคุ้มหรือไม่ แหล่งที่มาของรายได้นะคะ อย่างแรกจะมาจากรายได้การขายขนม ซึ่งขนมของเราจะมีราคาที่ถูกสบายกระเป๋าเป็นอย่างมาก ทำให้สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ และมั่นใจได้ว่าลูกค้ามีกำลังในการซื้อแน่นอน และก็ยังมีรายได้จากสมาชิกที่ได้มาจากร้านค้าต่างๆ ที่ได้นำขนมของเราไปจำหน่ายต่อ สำหรับกิจกรรมหลักของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะมีการโปรโมทสินค้าผ่านทาง Facebook และ Instagram มีการขายขนมผ่านทาง Shopee และ Lazada สำหรับทรัพยากรหลักในการผลิตสินค้าของเรานะคะ จะมีวัตถุดิบในการผลิต มีเงินทุน มีแรงงาน มีอุปกรณ์ในการผลิต และมีช่องทางในการขายสินค้าค่ะ พันธมิตรหลักของผลิตภัณฑ์ของเรามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกษตรกร สอง ผู้จำหน่ายปัจจัยการผลิต สาม บริษัทโฆษณา สี่ ร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น ห้า คาเฟ่ และ หก Shopee และ Lazada ซึ่งเป็นช่องทางออนไลน์ค่ะ สุดท้ายโครงสร้างต้นทุนในการผลิตผลิตภัณฑ์ของเรามีดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นต้นทุนซื้อมาขายไปของธัญพืชต่างๆ ถัดมาจะเป็นต้นทุนค่าดำเนินงานส่งเสริม คือค่าทำโฆษณา ค่าวางสินค้า ค่าน้ำมัน ค่าขนส่ง ค่าโทรศัพท์ ค่าแรงงาน ค่าอุปกรณ์เครื่องมือ และสุดท้ายก็คือค่าเปอร์เซ็นต์ในการขายของใน Shopee และ Lazada ค่ะ